วิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง สังกัดคณะกรรมการการอาชีวศึกษา กระทรวงศึกษาธิการ ประกาศจัดตั้งเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบหก ใช้ที่ดินสาธารณประโยชน์ ทุ่งหญ้าสงวนเลี้ยงสัตว์ ชายทะเลท้ายเหมือง มีเนื้อที่ประมาณ หนึ่งร้อย ไร่ วิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง ตั้งอยู่เลขที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ หมู่ เก้า ถนนชายทะเล ตำบลท้ายเหมือง อำเภอท้ายเหมือง จังหวัดพังงา
รักสามัคคี น้องพี่รองดอง เกียรติกอง ทั่วแคว้นแดนไทย
ปัจจุบันบริหารงานโดย นายสกุลศักดิ์มิตรวงศ์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง นายขจิตอนันตวิทยวงศ์ รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร นายวัฒนาวสุนทราธรรม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ และรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นายสุรพงษ์มาถนอม รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา
ขอสัญญา จะมาตอบแทนพระคุณ
ปรัชญาวิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง คุณภาพ คุณธรรม นำชุมชน
แดงเลือดหมู
วิสัยทัศน์วิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง มุ่งมั่นผลิตพัฒนากำลังคน ด้านอุตสาหกรรม บริการ และเทคโนโลยีให้เป็นที่ยอมรับของตลาดแรงงานในกลุ่มอันดามัน สู่มาตรฐานอาเซียน
ปรัชญา ที่เราร่วมใจยึดถือ คุณภาพคือฝีมืออันเกรียงไกร
พันธกิจ หนึ่ง ผลิตผู้เรียนด้านวิชาชีพให้มีคุณภาพได้มาตรฐาน สอง พัฒนาบุคลากร เครื่องมืออุปกรณ์ และ ไอ ซี ที เพื่อส่งเสริมการเรียนรู้ สาม สร้างเครือข่ายความร่วมมือกับชุมชน สถานประกอบการในการจัดการศึกษาและบริการ สี่ ส่งเสริมพัฒนาบุคลากร และผู้เรียนด้านภาษา เพื่อรองรับการเปิดเสรีอาเซียน
จะมาตอบแทนพระคุณ
ข้อมูลทั่วไปของสถานศึกษา จำนวนบุคลากร วิทยาลัยประกอบด้วยบุคลากร ดังนี้ ผู้บริหาร สี่ คน ข้าราชการครู เก้า คน พนักงานราชการ สิบสอง คน ครูอัตราจ้าง สาม คน ลูกจ้างประจำ สาม คน ลูกจ้างชั่วคราว สิบหก คน
วิทยาลัยการอาชีพท้ายเมืองแหล่งประเทืองปัญญาวิชาชาญเลิศล้ำงามเด่น สมเป็นสถานมุ่งมั่นจัดการวิชาชีพประทีปทอง แดงเลือดหมู
จำนวนนักเรียนนักศึกษา ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพ สองร้อยห้าสิบเจ็ด คน ระดับชั้นประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง เจ็ดสิบหก คน
ทั่วแคว้นแดนไทย ปรัชญาที่เราร่วมใจยึดถือ คุณภาพคือฝีมืออันเกรียงไกร คุณธรรมยึดมั่นประจำใจ นำชุมชนให้เลิศวิไลพัฒนา วิทยาลัยการอาชีพท้ายเมือง จงรุ่งเรืองด้วยรัก
หลักสูตรที่เปิดสอนประกอบด้วย สอง หลักสูตร คือ ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ประกอบด้วย สาขางานบัญชี สาขางานคอมพิวเตอร์ธุรกิจ สาขางานการขาย สาขางานยานยนต์ สาขางานไฟฟ้ากำลัง สาขางานการโรงแรม หลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ประกอบด้วย สาขางานยานยนต์ สาขางานเครื่องกลไฟฟ้า สาขางานพัฒนาเว็บเพจ สาขางานการบริการอาหารและเครื่องดื่ม
รักสามัคคี ล้อมที่ปรองดอง เกียรติกองทั่วแคว้นแดนไทย ปรัชญาที่เราร่วมใจยึดถือ คุณภาพคือฝีมืออันเกรียงไกร คุณธรรมยึดมั่นประจำใจ นำชุมชนให้เลิศ
ด้านอาคารสถานที่ วิทยาลัยมีอาคารสถานที่ในการจัดการเรียนการสอน รวมทั้งสิ้น สิบแปด หลัง ประกอบด้วย อาคารสำนักงานและหอประชุม หนึ่ง หลัง อาคารเรียน สี่ ชั้น ยี่สิบ ห้องเรียน หนึ่ง หลัง อาคารปฏิบัติการ สี่ ชั้น หนึ่ง หลัง อาคารโรงฝึกงานชั้นเดียว สองหลัง โรงอาหารชั่วคราว หนึ่งหลัง บ้านพักผู้บริหาร หนึ่งหลัง บ้านพักครู หกหน่วย สองหลัง บ้านพักนักการคนงาน สองหน่วย สามหลัง ห้องน้ำห้องส้วม สองหลัง ป้อมยาม หนึ่งหลัง โรงอาหารอเนกประสงค์ หนึ่งหลัง อาคารศูนย์วิทยาบริการ หนึ่งหลัง
วิทยาลัยการอาชีพท้ายเมืองแหล่งประเทืองปัญญาวิชาชาญเลิศล้ำงามเด่น สมเป็นสถานมุ่งมั่นจัดการวิชาชีพประทีปทอง
กว่า ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา วิทยาลัยการอาชีพท้ายเหมือง มีความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอน ให้เป็นเลิศทางด้านวิชาการและวิชาชีพ ให้ดียิ่งขึ้นสืบไป
เกียรติก้องทั่วแคว้นแดนไทย ปรัชญาที่เราร่วมใจยึดถือ คุณภาพคือฝีมืออันเกรียงไกร คุณธรรมยึดมั่นประจำใจ นำชุมชนให้เลิศวิไลพัฒนา วิทยาลัยการอาชีพ